กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทุกคนมาส่องดูว่านี่อะไร ไอ้เจ้าลูกนกค่ะ ที่เพิ่งฟักออกจากไข่ได้ไม่นาน ตอนเนี้ยเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวน้อย หนุ่มน้อย ก็เริ่มหาวัสดุมาสร้างรังค่ะท่านผู้ชม เนี่ยรังเขาอะขาดไปสองรอบแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างรังครั้งแรกในชีวิตเขา มันยังไม่มีประสบการณ์ ดูมันเลือกกิ่งสิ กิ่งอะเวลาลมพัดแรงอะมันจะขาดค่ะ แต่ว่าวันนี้ sarathai จะชวนท่านผู้ชมมาปลูกผักสวนครัวค่ะ มาดูกันว่าสิบผักสวนครัวที่เขานิยมปลูกในกระถาง มันมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ ต้นหอมค่ะท่านผู้ชม ต้นหอมชอบสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็น และมีความชื้นสม่ำเสมอ ชอบน้ำ ชอบอุณหภูมิที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และชอบดินทรายที่อุ้มน้ำได้ดี แต่ต้องระบายน้ำได้ดี ไม่ให้มีน้ำขังนาน อันดับที่สองได้แก่ ผักชีฝรั่งค่ะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ รู้ไหม มันมีเคล็ดลับการปลูกผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งให้ประสบผลสำเร็จ แม้แต่ในกระถางเล็กๆแบบนี้ อือหือ ใช้วิธีนี้งามจริงๆ นี่ค่ะท่านผู้ชม มันคือฟางค่ะ ฟางหรือว่าถ่านก็ได้นะคะ ถ่านไม้ที่ใช้หุงต้มนะคะ นำมาทุบนะ แล้วนำมาโปะแบบนี้ค่ะ
Wow!
หรือบางท่านอาจจะเรียกว่านำมาคลุมหน้าดินนั่นเองค่ะ เพื่อควบคุมความชื้นให้เขาค่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย กระถางเล็กๆ งามงามจริงๆ วิธีเนี้ยเพิ่งค้นพบค่ะ ก่อนที่จะนำฟางมาคลุมแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้ามีปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ เนี่ยใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ลงไปให้เขาก่อนเพื่อบำรุงให้เขาเจริญเติบโตนะคะ จากนั้นก็ใช้ฟางหรือว่า เอ่อ ถ่านไม้นะคะ ทุบแล้วนำมาคลุมหน้าดินเพื่อควบคุมความชื้นนะคะ โหมันงามจริงๆ งามมาก เพราะว่าเจ้าผักชีฝรั่งหรือว่าคูแลนโต้เนี่ยนะคะ เขาชอบดินร่วนชุ่มชื้นค่ะ เขาชอบแสงแดดรำไร ต้องการความชื้นสูงแต่ไม่แฉะ ดังนั้นควรจะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอวันละครั้งค่ะ ต่อมาคือขมิ้นค่ะ ขมิ้นเนี่ยนะ มันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งเหง้า หัว หรือว่าใบนะคะท่านผู้ชม ใบเนี่ยหอมอร่อย นำมากินเป็นผักสดได้ แล้วเวลาออกดอกนะ ดอกสีขาวๆสวยอีกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูสิ เริ่มจากการนำง่าวของเขาไปฝังในดินแบบตื้นๆนะ แล้วเขาก็ค่อยๆแทงหน่อออกมา แล้วก็ค่อยๆมีใบโผล่ออกมาทีละใบค่ะ จากนั้นนะ ก็มีใบเยอะเลยค่ะ ใบอ่อนๆแบบเนี้ย สามารถตัดไปกินเป็นผักสดได้นะท่านผู้ชม หรือนำไปใส่ในข้าวยำก็ได้นะ หอมอร่อย เชื่อสิ ลองดู เจ้าขมิ้นเนี่ยนะ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดี ในดินร่วนที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ชอบอากาศค่อนข้างร้อน และชอบให้มีความชุ่มชื้น แต่ไม่ใช่น้ำขังนะคะ และเราสามารถบำรุงเขาได้ด้วยวิธีการใส่ปุ๋ยคอกค่ะ เริ่มปลูกด้วยง่าว แทงหน่อขาวๆออกมาเล็กนิดเดียว ตอนนี้ดูสิท่านผู้ชม จะสูงใหญ่ไปไหนอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นร่องรอยของการตัดใบอ่อนไปกินไหม มันอร่อยจริงๆนะ ยิ่งตัดเดี๋ยวเขาก็แตกยอดอ่อนมาให้กินเรื่อยๆ ชนิดต่อมาแนะนำเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ควรพลาดนะคะ กับผักตำลึงเนี่ยค่ะ ปลูกง่ายมาก กินอร่อย มีประโยชน์ด้วย ปลูกครั้งเดียว มีกินไปชั่วลูกชั่วหลานก็ว่าได้ ไม่ว่าจะใบหรือผลก็กินได้นะคะ ตำลึงเนี่ย วิธีการดูแลตำลึงก็ควรจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะได้ยอดที่สมบูรณ์ ตำลึงเขาชอบแสงแดดค่ะ แต่ถ้าแดดที่มันแรงเกินไป ใบก็จะไม่งามนะคะ ยิ่งตัดยอดนะ ก็จะยิ่งกระตุ้นให้แตกยอดใหม่เพิ่มมากขึ้น และการพ่นละอองน้ำในอากาศ จะช่วยให้มีการแตกยอดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ท่านผู้ชมดูสิ นี่ขนาดปลูกในกระถางเล็กๆนะ ยังงามขนาดนี้ ยิ่งช่วงหน้าฝน โอ้โห ยอดงามมาก ยิ่งปลูกไว้ริมรั้วเนี่ย ยิ่งดีใหญ่เลย ต่อมาคือผักหวานค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นการปลูกครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จค่ะ ผักหวานปลูกในกระถางเนี่ยก็งามงามนะคะ ยิ่งเด็ดยอดก็ยิ่งแตกยอดใหม่ อยากให้ยอดอวบงาม ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์บำรุง นำฟางมาคลุมไว้ที่โคนต้น ถ้าไม่อยากให้ผักหวานช็อกจนใบเหลืองตาย ห้ามนำปุ๋ยเคมีมาใส่เด็ดขาดค่ะท่านผู้ชม โดนมาแล้วค่ะ จะมีสภาพแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ปางตายกันเลยทีเดียว ดูสิเหลืองเชียรดน้ำแต่พอดีอย่าให้มีน้ำขัง เขาชอบแดดรำไร และฉีดน้ำหมักชีวภาพบ้างนะคะ บำรุงยอดค่ะ ต่อมาก็คือชะพลูค่ะท่านผู้ชม ชะพลูเนี่ยนะ นอกจากจะปลูกตามธรรมชาติงามละ ปลูกในกระถางก็งามไม่แพ้กันเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิ เต็มกระถางจนกินไม่ทัน ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ตอนเนี้ยมีลูกมีดอกแล้วนะเนี่ย ดูสิ นี่ในกระถางนะ งามไหมล่ะ ท่านผู้ชมดูสิเนี่ย วางกระถางไว้ตรงที่มีแสงแดดรำไร เขาชอบความชื้นสูงค่ะ หากท่านผู้ชมอยากจะปลูกต้นชะพลูนะคะ แค่แยกกอมาปลูกได้เลยค่ะ หรือไม่นะคะ ก็แค่ปักชำกิ่ง หรือว่าต้นนะคะ ให้ติดข้อเขามาแบบนี้นะคะ แล้วนำมาปักชำลงในดินร่วนนะคะ ที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่กี่วันเขาก็ติดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อแตกใบแตกยอดมาอย่างงามเลยค่ะท่านผู้ชม ต่อมาก็คือผักชะอมค่ะท่านผู้ชม ชะอมเนี่ยนะ ปลูกครั้งเดียว โอ้โห กินไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกท่านผู้ชมดูสิ ถ้าอยากให้ยอดอวบๆงามๆนะ ก็ตัดบ่อยๆ มียอดให้กินตลอดปีตลอดชาติเลยค่ะ ต้นชะอมเขาจะชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เพราะจะทำให้รากเน่าตายได้ เมื่อเราเก็บยอดแล้ว ชะอมก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ควรจะดูแลรักษาต้นชะอม โดยการใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก และฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพที่ยอด สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการตอนกิ่ง หรือการปักชำ หรือแม้กระทั่งเอนลำต้นให้เกิดรากใหม่ก็ได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นต้นแคค่ะท่านผู้ชม แคเนี่ยนะเขามีให้เลือกแบบชนิดดอกแดงหรือว่าดอกขาวก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะรับประทานทั้งยอดแล้วก็ดอกได้ด้วยค่ะ ปลูกในกระถางด้วยดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี วางไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง และที่สำคัญคือใส่ปุ๋ยคอกบำรุงให้เขาค่ะ ชนิดที่เก้าก็คือมะขามค่ะ ปลูกไว้ในกระถาง ไว้เด็ดยอดอ่อนๆ ในการต้มหรือว่าแกงดีมากเลยค่ะ และสุดท้ายนั่นก็คือต้นมะยมค่ะท่านผู้ชม เราสามารถปลูกในกระถางได้นะ ไว้เด็ดยอดรับประทานเป็นผักสดอร่อยค่ะ